สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกับรถก่อสร้างจิ๋วแต่ว่าวันนี้มีอะไรพิเศษรู้ไหม มีแก๊งไดโนเสาร์สามตัวนี้มากินน้ำที่เราขุดบ่อกันไว้นะคะ ว้าว ฮัลโหล ยินดีต้อนรับสู่ โอ้โห นี่บ่อน้ำของเราที่ขุดเรียบร้อยแล้ว มีสัตว์มากินด้วย กินเลย กินเลย พี่ไดโนเสาร์ งอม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 เลย ว้าว ชื่นใจจังเลย ขอบใจมากนะ เจ้าแม็คโคร เจ้าดั้ม รถที่ขุดบ่อน้ำตรงนี้ไว้นะ นี่มันอยู่ข้างในนะคะน้องๆ ฮู้ฮู้ ไหนข้าขอกินบ้างสิน้ำอ่ะ ข้ากินทีเดียวสองหัวเลยนะ นี่ข้าลอยตัวเลย งอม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 ข้างอมสองครั้งเลยนะ วู้ ดูดขึ้นไปเลย วู้ ว้าว ฮู้ย ดีใจมากเลย ขอบคุณมากนะ พี่แม็คโคร ฮู้ฮู้ อุ้ย ข้าด้วย ข้าไม่ถึงนะ ช่วยข้าด้วยนะ ค่ะ ขอสั้น ได้เลย ไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราช่วยเจ้าเอง งำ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 เลย ดูดไปเลย ว้าว อร่อยจังเลย มาขอบคุณพี่แม็คโครกันเถอะ ฟูฮู ฟูพี่แม็คโครตอบรับเรียบร้อยแล้ว นี่ ทั้งสามตัวเลยแก๊งนี้มาสามตัว ฮู้ฮู้ วู้ฮู้ นี่เป็นการขอบคุณนะ โอเคค่ะน้องๆวันนี้โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เราลากันไปก่อนละกัน ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ บ๊ายบาย